โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พาสอน เล่น Minecraft ครับ มาถึงครับ ออกไป นี่ผมก็กำลังจะโหลดเกม อะไรเอสอะไรของมันไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน skin แล้วนะครับ อือหือ หล่อเลยทีเดียว ลองมาดูกันครับ เราจะมา เล่น แบบเป็น อะไรวะเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นเลยครับ โอเคผมจะบอกเซิร์ฟเวอร์ เป็นภาค 1.1.5 ครับ เอ้ยแม่งเร็วเร็วเร็วเด้ มัน lag ครับ อัดคลิปแล้วมัน lag ครับ มัน lag ครับ นี่ครับ 1.5 นี่ไงครับ 27.254.65.104 นี่กำลังเข้าสู่ระบบไม่รู้เซิร์ฟมันจะเต็มหรือเปล่าครับอ่ะ ต้องลงจาวาครับลาวาต้องลงลาวา นี่ map สวนสนุกครับผม ลองดูนะครับ map สวนสนุกคุณจะตะลึงเลยนะครับ นี่ครับ map สวนสนุกครับ ตอนนี้ผมก็ใช้แบบคอมแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบอะไรแบบโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย มันกากแล้วครับ แม่ง เล่นก็ lag ครับ อันนี้อะไรวะ โอเคแล้วก็ทำการออกเลยครับ โอเค ต้องติดตั้งนี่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 อ๋อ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  เคเคเค นี่ครับผมจะไปสอนโหลดนะครับ นี่ครับ สอนโหลดแล้วนะครับ แบบสวนสนุกนั่นเอง นี่ครับ เปิดไป พิมพ์ก็ว่า M อ๋อ MAP นี่ครับ เนี่ยผมโหลดอันนี้ครับทุกครั้งเลยครับ มันดีมากเลย แบบเขามีแมปสวนสนุกหรือเปล่า ลองไปดูกันนะครับแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย โอเค นี่ครับแมปพวกนี้ เหลืออยู่3แมปเองครับ แล้วก็มาพบกับ แมปอะไรวะ เดี๋ยวครับลองนี้ก่อน โหลดแค่2อันเอง นี่แมปพวกนี้นะครับก็สามารถเล่นได้เลยครับ โอเคผมจะไปสอนโหลดแมปเกาะล้างครับโอเคไป แมป เกาะก็เขียนไว้เลยครับเกาะล้างครับ นี่ครับ คลิกไปอันแรกครับ แล้วโหลดด้วยตัวนี้ครับตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ โอเค รอครับ นี่ก็มาแล้วครับ มาแล้ว แล้วก็กดคลิกขวาตรงนี้ครับ ตรงไมค์ครับ แล้วก็กดตรง PROPE ครับ อะไรของมันไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไป SAVE ครับ เนี่ยครับ เซฟ โอเค เข้าไปครับ พิมพ์อะไรตัวอักษรอะไรก็ได้ครับ เป็นแบบโปรแกรมครับ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค เราเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอานี้มาครับ เปิดอันนี้มาปุ๊บ เดี๋ยวครับ คัดลอกแม่งเลยครับ แล้วก็มาใส่ แล้วมันก็จะได้ครับ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมครับ เราเข้าไปที่ Minecraft กันเลย โอเค รอครับ รอครับ โอ้ no เป็นอีกแล้ว นี่ แล้วเราก็จะได้มาแล้วนะครับ แมปเกาะร้างนั่นเองครับ เราจะเข้าไปดูนะครับ ว่าติดหรือไม่ติดครับ พาร์ทหน้าเดี๋ยวผมจะสอนโหลดแมปอันนั้นครับ นี่ติดด้วยครับ โอ้โห my god นี่ครับ เราก็ไปใช้กันได้เลยนะครับผม แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ไลค์เยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ไปละ